ครับ สวัสดีครับ วันนี้ รุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยครับ จัดลงสต็อกสินค้าจากฟาร์มของตัวเองนะครับ มาลง ที่ลานสาขามหาสารคามครับหนึ่งรถพ่วง ก่อนปิดสงกรานต์ครับ ตุนไว้วันละ ตรงนี้ ช่วงสงกรานต์ตุนไว้อยู่สามพ่วงสำหรับส่งลูกค้าหลังสงกรานต์ส่งปลีกย่อยนะครับ ในพื้นที่ ภาคอีสาน มหาสารคาม กาฬสินธุ์ อุดรธานี ขอนแก่นนะครับ มหาสารคามร้อยเอ็ดนะครับ ครับ ติดถนนใหญ่ครับ เส้นทางมมสเชียงยืนนะครับร้าน ครับ ร้านสังกัด ครับของรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยครับ สาขามหาสารคาม ครับ อีกหนึ่งรถพ่วงครับ หนึ่งพันเก้าร้อย กระสอบครับ สามสิบ ตันวันนี้ครับเพิ่มอีก ไว้สำหรับบริการลูกค้านะครับฝนมาครับมี ไว้ใช้ สำหรับอ้อยมันในพื้นที่ภาคอีสานนะครับ ครับสนใจครับติดต่อได้ที่ตำบลนาสีนวล อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ครับ รุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยครับ จำหน่ายขี้ไก่แกลบคุณภาพนะครับครับ สนใจติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม สอง สอง ห้า สอง เก้า ครับ มาดูการเทลงของ ขี้ไก่แกลบของรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับ ที่ร้านมีบริการจัดส่งนะครับ ทั้งแบบรถกระบะเล็กนะครับ ส่งปีกนะครับ ส่งปีกกระบะเล็ก สองร้อย กระสอบครับ รถหกล้อ ห้าร้อย ถึงหกร้อย กระสอบ ครับ รถพ่วงครับ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพัน กระสอบครับ อันนี้รถพ่วงเป็นราคาส่งนะครับ ส่งปลีกย่อยนะครับ ราคาขั้นต่ำจัดส่งที่ ห้าสิบ กระสอบในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามและใกล้เคียง ส่วนมากจะเป็นจัดส่งที่ขั้นต่ำหนึ่งร้อยกระสอบครับขึ้นไป ราคาจะแตกต่างกันไปครับ ช่วงนี้ขี้ไก่จะราคาค่อนข้างที่จะสูง เนื่องจากค่าขนส่ง เพิ่มขึ้นครับ ครับสนใจติดต่อ ซื้อขายขี้ไก่แกบนะครับคุณภาพ ของรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยสาขามหาสารคามติดต่อ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง หก
ตัวตาที่ตรงนี้